สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Tangerine Tip and Trick ครับ เป็นกันไหมครับ การทำงานบางครั้งเราก็ต้องมีการแชร์ข้อมูลร่วมกับผู้อื่น แต่งานบางอย่างก็มีความสำคัญ ซึ่งเราไม่สามารถให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องดูได้นะครับ Google ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับปินจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมวิธีการตั้งค่าไฟล์งานนะครับ ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาดูงานของเราได้นะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อเรามีความต้องการแชร์งานร่วมกับผู้อื่นนะครับ เราสามารถอัปโหลดไฟล์เข้ามาใน Google Drive นะครับ แล้วเราคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ เลือกแชร์ได้เลยครับ จะปรากฏหน้าต่างนะครับ ก็จะโชว์ว่าเราแชร์งานร่วมกับใครไว้แล้วบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะยกตัวอย่างแชร์งานออก ไปภายนอกองค์กรอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านขวานะครับจะปรากฏว่า จะให้บุคคลที่เราแชร์ถึงเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเมื่อเลือกนะครับ อันแรกก็คือให้ดูได้อย่างเดียวครับ อันที่ 2 คือสามารถคอมเมนต์เข้าไปในไฟล์งานเราได้ด้วยครับ และอันที่3นะครับคือสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลและลบไฟล์เราทิ้งได้นะครับ เหมือนเขาเป็นเจ้าของไฟล์งานเราอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งด้านขวาบนนะครับ เราสามารถมีการตั้งค่าเพิ่มเติมได้ครับ ก็คืออันแรกนะครับ บุคคลที่เราแชร์ถึงเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงการแชร์ หรือสามารถแชร์ต่อได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาแชร์ต่อ ให้เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกนะครับ แบบนี้นะครับ และอันล่างนะครับก็คือบุคคลที่มีสิทธิ์แค่ดูกับคอมเมนต์ครับ สามารถดาวน์โหลดปริ้นหรือ Copy ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ต้องการให้เขาดาวน์โหลดไฟล์งานของเราไปนะครับ ก็ให้เอาติ๊กถูกออกเช่นกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถแจ้งเตือนเขาไปทางอีเมลได้ครับ ถ้าไม่ต้องการแจ้งเตือนไปทางอีเมลนะครับ เอาติ๊กถูกออกได้นะครับ แล้วก็กดแชร์ครับ และอย่างที่บอกครับว่าอันนี้เป็นการแชร์ออกนอกองค์กรนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนครับว่าเรากำลังแชร์ออกไปภายนอกองค์กรครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าการแชร์ได้อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือด้านล่างนะครับ ก็คือ get link นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าบุคคลที่มีลิงก์ไฟล์งานของเรานะครับ ซึ่งบางทีเขาอาจจะมีการ copy ลิงก์นะครับ ออกไปนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ครับว่าคนที่เข้าถึงไฟล์ของเราเนี่ยเป็นใครได้บ้าง อาจจะเลือกอันแรกนะครับ ก็คือต่อให้มีลิงก์ก็ไม่สามารถเข้าไฟล์งานเราได้ครับ หรืออันที่ 2 ก็คือภายในบริษัทของเราเท่านั้นนะครับ และอันที่ 3 ก็คือทุกๆคนที่เข้าถึงลิงก์สามารถเปิดเข้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเล็กๆน้อยๆครับ แล้วเราก็กด Done ได้เลยครับ ซึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถแชร์ได้คือแชร์ทางโฟลเดอร์ครับ ถ้าเราต้องการแชร์ทางโฟลเดอร์นะครับ เราสามารถคลิกขวาที่โฟลเดอร์แล้วกดแชร์ได้เลยครับ เราก็สามารถพิมพ์อีเมลนะครับของคนที่เราต้องการแชร์ถึงครับ ซึ่งด้านขวาจะแตกต่างจากเมื่อสักครู่เล็กน้อยเลย ก็คือสามารถตั้งค่าได้แค่ว่ามีบุคคลที่ดูไฟล์งานได้อย่างเดียวนะครับ หรือเขาสามารถ organize โฟลเดอร์ของเราได้ครับ นั่นหมายความว่าเขาสามารถเพิ่มไฟล์และลบไฟล์ของเราทิ้งได้นะครับ ในขวาบนเช่นกันครับ อันนี้จะเหลือแค่ตัวเลือกเดียวนะครับ ก็คือเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสิทธิ์การแชร์ หรือสามารถแชร์ต่อได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องติ๊กเหมือนกันครับ แล้วเราก็กดสมมติเราต้องการแจ้งเตือนไปทางอีเมลนะครับ กด send ได้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับ แชร์ไปนอกองค์กรก็จะมีการแจ้งเตือนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการแชร์ไฟล์งานไปให้คนอื่นนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับการตั้งค่าสิทธิ์การแชร์เอกสารง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดชอบทริคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเรานะครับ แล้วคราวหน้าปินกับเพื่อนๆก็จะนำทริคดีๆแบบนี้มาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ